สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่บูธโตโยต้านครศรีธรรมราชสาขาทุ่งสงนะคะ กับงานเดอะแบกสืบสานประเพณีกับชาวอำเภอทุ่งสงนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีชักพระนะคะ งานนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงวันที่ 24 ตุลาคมนะคะ ภายในงานนะคะก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีบูธโตโยต้าซึ่งในบูธโตโยต้านี้นะคะ เราได้จัดแคมเปญพิเศษนะคะสำหรับชาวพุทธเรานะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจจะออกรถในช่วงนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ คูปองพิเศษ อุปกรณ์พิเศษนะคะ รวมถึงดอกเบี้ยพิเศษค่ะ 3 พิเศษ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าพลาดนะคะ รีบเข้ามาจองกันเลยนะคะ กับโตโยต้านครศรีธรรมราชสาขาทุ่งสงค่ะ กับงานประเพณีชักพระค่ะ ขอบคุณค่ะ